สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันนะคะ พบกันเราไม่ได้พบกันสองวันนะคะ ฝนตกอากาศไม่ดีมากมายเลยนะคะ ไม่สามารถลงคลิปได้เนาะฝนตกสกลนครค่ะ ฝนตกสกลนครวรดาผ้าคามอยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครมาเซ้งร้านให้เราเลยนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็ ขาดแคลนเงินเนาะขนาดวรดาบอกเซ้งในราคาถูกกว่าต้นทุนแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีใครที่กล้าจะควักเงินออกมา จริงๆ คนเรามีตังค์แต่จะลงทุนอะไรสักอย่างก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้เยอะนะคะ โอเค ไม่เป็นไรไม่มีใครมาเซ้งเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเป็นธุรกิจของเราเนาะโอเค วันนี้วรดาก็จะมาพบท่าน เอาเป็นเสื้ออัดกาวที่มีนะคะ เท่าที่มีโชว์คือให้ท่านนะคะ แล้วก็ลดราคานะคะลดราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะ หากท่านใดสนใจ ก็โทรเข้ามาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยแคปให้วรดาดูนะคะ ว่าท่านอยากได้ตัวไหนผืนไหนนะคะวรดาจะสตาร์ทเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ สวยงามตัดด้วยผ้าคามแท้สกลนครสีตะกอตัวนั้นอกสี่สิบสองเจาะนี้ฉลุงามมากจริงๆเสื้อตัวนี้ขายพันหกเต็มที่พันสองแต่วันนี้มาขายอยากหมุนเวียนเงินมากมายนะคะ ให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทสุดๆไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เอาเท่าที่มีนะคะ ในคลิปนี้คลิปล่าสุดให้ดูนะคะ สินค้าของเราบางตัวขายไปแล้ววรดาก็จะดึงออกไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่เอาคลิปเก่ามาลงนะคะ ถ้าคลิปเก่ามาลงบางครั้งมันเป็นสินค้าที่ขายไปแล้วก็มีแต่ลงใหม่ๆ จะมีทุกชิ้นเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ มาตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นคลุมไหล่คอบัวสวยสุดๆเลยนะคะ มีกระเป๋าเรียบร้อยอกใส่ได้ถึง สี่สิบสี่ วรดาก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลย วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ พร้อมแบ่งปันนะคะ อยากหมุนเวียนเศรษฐกิจแย่มากนะคะ ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทไม่เคยขายนะคะ เพราะได้แต่ค่าผ้าค่าช่างเท่านั้น เราก็ขายอยู่ไปให้ได้นะคะ ต่อสู้อยู่ไปให้ได้นะคะ สุดๆไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องซื้อไปฝากไปต้อนได้นะคะ สินค้าของเราใส่โอเคค่ะ ขึ้นเครื่องบินก็ได้ ขึ้นรถก็ได้ เปิดแอร์เย็นๆนิดหน่อยก็พอดีใส่นะคะ ดูด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า เข็นมือเหมือนกันทอมือ handmade สกลนครนะคะ เป็นกลุ่มของโอท็อปสกลนครโดยตรงนะคะ ถ้าไปซื้อที่ในกลุ่มโอท็อปหรือตามงานโอท็อปไม่ได้นะคะ ราคานี้ที่อื่นขายคนละราคากับวรดานะคะ แต่วรดาขายให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทท่านใดสนใจรีบเลยรีบเลยด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ขายเดือดร้อนเงินมากมายเลยนะคะ โอเค มาอีกตัวนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ สินค้าของเราไม่มีเก่าเก็บไม่มีตกค้างนะคะ ตัดมาใหม่ๆใส่ไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าของเราท่านใดรับไปก็ได้แต่สินค้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้วรดาก็ให้ท่านพิเศษ หนึ่งพัน บาทเช่นกันอก สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้สินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนคร handmade นะคะคำว่า handmade ก็คือทอมือนะคะ ทอมือเท่านั้นนะคะ โอเค เห็นไหมคะด้านในอัดกาวเรียบร้อย เห็นไหมคะอัดกาวเรียบร้อยสบายสบายนะคะเราก็มาตัดดิวตัดดิวตัดลดราคาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบรับรับมาเลยนะคะ สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายแน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะขายให้ท่านเท่าต้นทุนเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปกติขายไม่ได้นะคะ เพราะไม่ได้กำไรแต่เราก็อยากหมุนเงินเนาะ อยากได้เงินมาหมุนมาใช้อก สี่สิบ นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลย สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ สุดๆไปเลย อก สี่สิบ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็มีตัวนี้อีกนะคะ อก สามสิบแปด สามสิบแปด สุดๆไปเลยนะคะ แบ่งปันให้เลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกันอก สามสิบแปด นัมเบอร์หกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าดีสินค้างาม สินค้าของสกลนครโดยตรงเลยนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วเรามากางเกงนะคะ กางเกงผ้าคามแท้สกลนครนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคามแท้เนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้เราแบ่งปันท่านนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทสุดๆไปเลยท่านใดสนใจเป็นผ้าคามแท้สกลนคร ขยับเข้ามาเลยนะคะ ซื้อฝากซื้อต้อนซื้อใส่เองก็สวยค่ะ เอวใส่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง เลยนะคะ โอเค อันนี้สุดแล้วนะคะ เต็มที่ เอาอะไรจ้าเลือกเลยค่ะ แล้วเราจะยกตัวนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายสก๊อตเนาะเป็นผ้าคามสีตะกอเนื้อนิ่ม เราก็ให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ ยกให้ท่านด้วยนะคะ number แปดตัวที่อยู่ในหุ่นนะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทวรดาไม่ได้กำไร แต่อยากขายอยากขายเอาเงินมาหมุนมาใช้นะคะ หนึ่งพัน บาทสินค้ายังใหม่ยังสวยตลอดนะคะ แล้วเรามาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคามลายหมี่นะคะ สีจริงๆตัวนี้ต้องขายพันหกพันสี่เราขายเอาต้นทุนไว้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ number เก้านะคะ <coughs> number เก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เอาต้นทุนไว้จริงๆนะคะ ขายที่พออยู่ได้ขายเอาให้ชีวิตต้องอยู่รอดแล้วนะคะ ทุกวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อัดกาวอย่างดีนะคะ อัดกาวอย่างดีมีกระเป๋าใส่ได้ใส่โทรศัพท์ได้ ข้างๆเลยนะคะ อยู่ข้างนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะได้เลย แล้วเรามี <coughs> สปายจิตรดายังอยู่สองตัวนะคะ ราคาเต็มพันหกพันสี่เราให้ท่านหนึ่งพันสองร้อยบาท เอวยี่สิบแปดใส่ได้ถึงยี่สิบเก้านะคะ ให้ท่านสุดๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาค่าช่างค่าผ้าเท่านั้นนะคะ โอเค แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สุดๆไปแล้วนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ เอวสามสิบใส่ได้ถึงสามสิบเอ็ดนะคะ เราก็แบ่งปันท่านสุดๆลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคสวยมาก เราก็ให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สุดๆสินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ โอเค เพื่อให้ท่านได้ดูสินค้าเยอะๆวรดาจะรวมคลิปให้นะคะ ตะโกนะคะ สี่ตะกอสีครึ่งหนึ่งลายครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆต้องขายพันแปดพันหกนะคะ แต่วรดาให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ราคาต้นทุนจริงๆนะคะ ตัวนี้สวยลายเต็มนะคะ เราให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สุดๆไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรับผ้าชุดนะคะ ตัวนี้ผ้าชุดนะคะ สุดๆไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ นะคะ ผ้าดักแด้เกรด เอ นะคะ สีสองเม็ดลายสองเม็ดเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ต้นทุนนะคะวรดาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทหากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านนะคะ ทุกอย่างเรามีจึงยกขึ้นมานะคะ ทักมาเลย หนึ่งพัน บาทเสียดายนะคะ ท่านใดเอาไม่ทันเสียดายมากๆนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าเนื้อนิ่มเส้นเล็กนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เข็นมือเราจะมายกลดให้ท่านเลยนะคะ ยกลดราคาให้ท่านผืนละห้าร้อยบาทนะคะผืนละห้าอ๋อจ่าตาเตี้ยขอบคุณหลายๆ แบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยบาทนะคะ number สิบสี่ผ้าพื้นเดียวหนึ่งคูณสองเมตร สุดๆไปเลยนะคะแบ่งปันนะคะให้ท่านเต็มที่ไปเลยนะคะ มีอีกแล้วนะคะผ้าราคานี้อยากขายจริงๆนะคะสุดๆนะคะ แล้วก็มาอีกลายนี้นะคะ ลายนี้ก็เป็นหมีใหญ่มาเรียกเลยค่ะ ให้ท่านพิเศษเหมือนกันนะคะห้าร้อยบาทอันนี้เป็นผ้าซิ่นหนึ่งผืนนะคะเป็นผ้าทอมือนะคะผ้าฝ้ายทอมือของชาวบ้านสกลนครเรานะคะห้าร้อยบาทขายราคาต้นทุนจริงๆนะคะ เลือกเลยค่ะ แล้วมามีลายดอกพิกุลด้วยนะคะอันนี้ก็สวยลายดอกพิกุลงามมากเนื้อดีเนื้อแน่นยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือก็ให้ท่านเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ number สิบหกสินค้ามีจริงพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อยู่นะคะ M L X L ค่ะอยากได้เบอร์อะไรมี อันนี้ ก็ลายที่โชว์นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราก็ให้ท่านร้อยห้าร้อยเหมือนกันนะคะห้าร้อยเหมือนกันสินค้าเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอน handmade ของสกลนครโดยตรงนะคะ จ้า ขายออนไลน์ด้วย จ้ะอันนี้นะคะอันนี้เป็นลายโซ่สวยค่ะลายโซ่นี่โอเคมากตัดขึ้นมาสวยมากวรดาก็ให้ท่านเพียงห้าร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยทักมาเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะพิเศษนะคะโอเค ในคลิปนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านทุกอย่างทั้งเสื้อทั้งผ้าซิ่นทั้งกางเกงรวมกันนะคะค่าเขากันเลยนะคะหากท่านใดอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านต้องการอะไรก็โอเคเข้ามาเลยพูดโทรมาจากเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดห้าหนึ่งสี่สองห้าเก้าหกทักทายกันได้ตลอดนะคะหรือ add ไลน์หรือมีไลน์อยู่แล้วก็โทรไลน์มาถึงไม่ได้เสียเงินนะคะวรดาผ้าครามจังหวัดสกลนครก็กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะที่อุดหนุนค่ะขอบคุณค่ะ